เวลาปัจจุบันก่อน เตาอบรุ่นนี้จะเป็นรุ่น HLB 838 เรากดบวกเพื่อเลื่อน เราเลื่อนไปที่สัญลักษณ์ตัวไหน ถ้าเป็นตัวไหนที่กระพริบ หมายถึงว่าเราเลือกตัวโหมดตัวนั้น อย่างเรากดปุ๊บ บวก ถ้านาฬิกากระพริบก็แสดงว่าเราเลือกตั้งเวลา ถ้าเราเลื่อนไปที่สัญลักษณ์ที่มีนาฬิกากระพริบ หมายถึงเราตั้งแบบเตือน ถ้าเราเลื่อนไปที่ตัวลูกศรมีขีดหน้าขีดหลังกระพริบ หมายถึงตั้งแล้วตัดอัตโนมัติ แต่รีเขาถอยหลังให้เราเห็น คือถ้าตัวไหนกระพริบหมายถึงเราเลือกโหมดตัวนั้น ถ้าลูกศรมีขีดหน้าเดียว ตัวนี้หมายถึงว่าตั้งเพื่อใช้ เขาเรียกอะไรอะ ตัวลูกศรขีดหน้าเดียวเขาเรียกว่า ตั้งล่วงหน้า เป็นโปรแกรมตั้งล่วงหน้า แต่โหมดที่เราใช้ทั่วไปจะเป็นโปรแกรมตัวนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ที่มีลูกศรมีขีดหน้าขีดหลัง จะเป็นตัวนี้ นี่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ เราเลือกโหมดปุ๊บเรากดโอเค เราเลือกสัญลักษณ์ที่โหมดตัวนี้ปุ๊บเรากดโอเค มันจะขึ้น00ให้เราเลือกว่าจะใช้เวลาในการอบกี่นาที เราก็บวกเพิ่มเวลา ถ้าเรากดแล้วมันไม่ทัน มันจะกลับมาหน้าจอเดิม เราต้องกดปุ๊บแล้วมันต้องต่อเนื่อง กดปุ๊บแล้วก็เลือกโอเคปุ๊บแล้วก็บวกเข้าไปกี่นาที แล้วกดโอเคเพื่อยืนยัน มันจะถอยหลังให้เราเห็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็มาเลือกฟังก์ชัน แล้วก็มาเลือกตัวอุณหภูมิ จะใช้ความร้อนกี่องศา โปรแกรมไฟบนหรือไฟล่าง ถ้าสมมุติว่าเราวอร์มเครื่องแล้วอุณหภูมิในตู้เนี่ยมันคงที่ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปประหลอดตัวนี้มันจะตัดแล้วหายไป นี่ตอนนี้เราใช้อยู่ที่ฟังก์ชันเป็นตัวโหมด โปรแกรม เขาเรียกอะไรวะตั้งแล้วตัดอัตโนมัติ แต่ว่ามันจะ recount ถอยหลังให้เราเห็นหน้าจอ มันจะถอยหลังไป28 27 26เงี้ยพอถึงเวลาปุ๊บพวกนี้มันจะตัดหยุดการทำงาน แล้วก็มาบิดสวิตช์ปิด แล้วก็มาปิดตัวอุณหภูมิ มันจะมีเสียงเตือน เราก็มากดหมุนปิดฟังก์ชัน ปิดอุณหภูมิ แล้วกดโอเคปุ๊บ ก็จบขั้นตอน